เด้อพี่น้องมามาค่ะแซ่บๆกับโอ๋เอ๋ค่ะมื้อนี้ บ่บอกหลายค่ะกินค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องโอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะมื้อนี้มื้อนี้โอ๋เอ๋ได้ตำทะเลค่ะพี่น้องเผ็ดๆเลยค่ะน้ำแดงจึ่งครึ่งเลยค่ะ มามาค่ะแซ่บๆก็โอ๋เอ๋เลยค่ะมื้อนี้โอ้ย ตำทะเลแบบ สีนี่แบบทะเลแบบทะเลเดือดอะค่ะ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง กุ้ง มาค่ะคำแรกเผ็ดๆสุกๆ มีแคบหมูนำค่ะ มันกระปุ่นแล้วแม่ อืม เบิ่งจากสีเนี่ย โอ้ย สวงคักสวงคัก ข้าวปุ้นค่ะ มามาค่ะแซ่บๆกับโอ๋เอ๋ค่ะมื้อนี้ อืม บอกได้คำเดียวค่ะเผ็ด <laughs> ย่านค่ะย่านดีเสตา มาเด้อพี่น้องมามาค่ะแซ่บๆกับโอ๋เอ๋ค่ะมื้อนี้ บ่บอกหลายค่ะกินค่ะ มื้อใดบ่ได้กินมะระขี้นกบ่เป็นตาอยู่ค่ะพี่น้อง อืม ป้า มีหอยอ่ะ หอยแครง อืม บ้าตัว โอ้โหเผ็ดบือๆเลยพี่น้องเอ้ย ส่วงคักบ่บัดตานี่ อืมกุ้ง เผ็ดแต่แซ่บค่ะ เบิ่งได้จากสี พริกน่าจะห้าสิบเม็ดนะคะ เออ หือ สุดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย หอย อือหือ โอ้โหส่วงค่ะพี่น้อง ขออนุญาตที่ดูดนิ้วค่ะ ปู อืม ครับ โอ้ส่วงคัก ผู้ใดอยากกินเผ็ดๆซุ่มๆมากินกับโอ๋เอ๋ค่ะ มาตอนนี้เลย <laughs> อืมแซ่บคัก พี่น้องนี่หยังน้อค่ะข้าวขอแรง ตอนแรกว่าสิซดน้ำให้เบิ่งซดบ่ได้หรอกค่ะเผ็ด บอกเลย เผ็ดแฮง เผ็ด เผ็ดจนบ่ปากบ่เว้าพู้นล่ะ อื้อหือ <laughs> บ้า อื้อ สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ในเจอในจุกโลกนี้เกิดมามีแต่กินนั่นล่ะ แนวแซ่บๆกินได้เลยพี่น้อง ตายไปจักผู้ใดสิทานให้กินหรือบ่ <laughs> โอ้ยบอกหยอกเด้อค่ะ อย่าถือสากันเด้อ อื้อหือ โอ้โห ขอโทษที่หยีตานะคะ โอ้โห แซ่บคัก บอกเลยคำเดียว เผ็ดจนน้ำตาไหลพี่น้อง อืม โอ้โหปู แซ่บคัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้โห ออกแบบว่าเผ็ดจนแบบออกหูเลย อืม อืม โอ้โห เหลือแบบหลายเลยค่ะ <laughs> โอ้เบิ่งจากสี มามาพี่น้องมามามากินซอยโอเอเนี่ยนี่สิกินเบิดบ่นี่ อืม ตอนแรกว่า ตอนแรกว่าสิลองซดน้ำมึงอู้เห็นสีเหรอคือบ่ไหวดอกค่ะ อืม มันเบิดไปหลายเติบเลยนี่ค่ะ อู้ได้แบบหลาย เอากุ้งก่อน เบิด บูวาบบูวาบเลย กุ้งตัวใหญ่ค่ะ กัดเลย โอ้ เผ็ดจนออกหูเลยพี่น้อง แต่ว่ากระแสบ เดี๋ยวโอเอจะไปกินต่ออยู่หลังคลิปนะคะ อันถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอเอพาแซบ Channel นะคะ วันนี้วันนี้โอเอขอขอค่ะเข้ามาขอบคุณค่ะ